สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ English Survival ภาษาพารอด รายการสอนภาษาที่จะทำให้คนไทยกล้าพูด และนักเรียนของเราในวันนี้ครับก็คือน้องเม้งจากจังหวัดตรังครับ สวัสดีครับน้องเม้ง
ครับ
น้องเม้งครับวันนี้พร้อมจะเรียนภาษาอังกฤษกับเราหรือยังครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นน้องเม้งพอจะพูดภาษาอังกฤษได้ไหมครับ ไหนลองพูดให้คุณผู้ชมฟังหน่อยสิ
พิซซ่า
โอเค ทางเรานะครับได้เตรียมห้องเรียนและคุณครูพิเศษให้กับน้องเม้งแล้วครับ นี่คือคุณครูครับ และนี่คือห้องเรียน เราได้เตรียมเสบียงทั้ง 5 วันให้กับทั้งคู่ อีก 5 วันเดี๋ยวมาเจอกันครับ
Hello, my name is Thomas.
โชคดีครับ เอาละครับน้องเม้งครับ เป็นอย่างไรบ้างครับไปเรียนภาษาอังกฤษมา
Well, thank you very much for asking. My English lesson was extremely effective. According to my teacher, I now have a high level of fluency, and my pronunciation is outstanding.
ว้าว คุณผู้ชมครับ และนี่คือรายการ
English Survival!
ภาษาพารอด